นะครับเดี๋ยวเราอาจจะถวายกฐินเนาะหลังจากพระคุณเจ้าฉันเพลเรียบร้อยแล้วเราก็ถวายกฐินกันแล้วก็นับแล้วก็จะเผยแพร่ยอดกฐินนะแม่เนาะยอดกฐินได้เท่าไหร่ก็จะนำลง YouTube นำลง Facebook หลายๆท่านนะครับก็ช่วยกันนะครับขอบคุณหนุ่มใหญ่หัวใจเกษตรนะครับถ่ายทอดภาพสวยๆนะครับในงานบุญกฐินวัดบ้านนาสวรรค์แห่งนี้ลงในช่อง YouTube นะครับกดไปเลยหนุ่มใหญ่หัวใจเกษตรเด้อนะครับจะได้เห็นตัวเองได้เข้ามาร่วม งานบุญงานกฐินแห่งนี้นะครับขอบคุณพี่หนุ่มใหญ่หัวใจเกษตรด้วยนะครับกำลังถ่ายทอด YouTube ถ่ายต้นกฐินถ่ายต้นพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่มาร่วมงานนะครับท่านใดยังไม่ได้รับวัตถุมงคลจากพระอาจารย์ยอดดอยขอเรียนเชิญเลยนะ ครับขอบคุณ โรงทานของคุณลิขิตจิ๋ววิเศษนา จะเปิดแล้วค่ะ นะครับโรงทานของคุณลิขิตจิ๋ววิเศษนา เปิดแล้วจ้า นะครับเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อแม่นะครับตามที่ทางท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยได้บอกว่าบ้านเราเป็นบ้านตัวอย่างเด้นะครับการ ข้าวเหนียวหมูปิ้งใส่ห่อใส่ซองเรียบร้อยเลยนะครับขอบคุณคุณลิขิตนะครับจิ๋ววิเศษนาด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง น้องพลอยน้องนนท์นะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนกันนะแม่ทางด้านทิศตะวันออกเลยหางแถวยาวไปถึงเจนู้นเลยนะครับทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแม่แจกได้เลยน้องพลอยน้องนนท์นะข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับทางด้าน โรงทานของคุณลิขิตจิ๋ววิเศษนานี่เป็นอะไรเนาะกิตติภูมิเป็นอะไรนะลูกลิขิตเนี่ยจิ๋ววิเศษนาเป็นโรงทานอะไรเนาะชนิดโรงทาน นะครับ อยู่ตรงไหนอะเห็นหางมันสองสามแถวอยู่เนี่ยเอารับไปเลยจ้ะแม่ อิ่มอกอิ่มใจอย่าลืมติดติ้วด้วยเด้อนะครับติดติ้วด้วยนะครับเจ้าภาพกฐินน่ะมีหลายต้นเหลือเกินอ้อมทับอยู่อ้อมอยู่นะครับเพราะนั้นนะรับของแจกนะแม่ ติดต้นกฐินบ้างนะครับทำบุญนะครับเราได้รับบุญจาก จ้าขอบคุณแม่มากของคุณลิขิตจิ๋ววิเศษดาเป็นไอศครีมและหมี่กรอบจ้า นะครับเป็นไอศครีมและหมี่กรอบหมอวิทย์ไปเข้าแถวกับเขาไหมล่ะนะเพราะว่ายังสนุกสนานกันอยู่เลย ครับทางด้านข้างเต็นท์เป็นของอาจารย์แม่นะครับอาจารย์แม่เป็นข้าวผัดซีอิ๊วเด้อหา นะครับน้องนนท์น้องพลอยนะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับแจกก็ด้วยความปิติยิ้มแย้มแจ่มใสคนรับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยจัดใส่ถุงใส่พกใส่ห่อมาอย่างดีเลยจ้าสามารถเก็บได้นะครับทางด้านอาจารย์แม่ภายในเต็นท์เด้อมีความสุขเหลือเกินนะครับดูการเคลื่อนย้ายของแถวเดี๋ยวก็หันไปทางโน้นเดี๋ยวก็หันมาทางนี้นะครับมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่มาจากจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นนครปฐมนครสวรรค์นะครับจากหมู่บ้านต่างๆที่ร่วมมาเป็นโรงบอแบแล้วแม่ ขอบคุณน้องนนท์น้องพลอยนะบอแบแล้วหมดลังไปแล้วนะครับก็หันมาทางด้านอาจารย์แม่นะครับอาจารย์แม่มีข้าวผัดกับผัดซีอิ๊วนะครับข้าวผัดผัดซีอิ๊วอยู่ตรง ในเต็นท์แรกๆเลยนะจ๊ะดูแถวด้วยทางโน้นเป็นของ คุณลิขิตนะครับคุณลิขิตจิ๋ววิเศษดาเป็นหมี่กรอบแล้วก็ไอศครีมเด้อโอ้ยเห็นแถวก็มีความสุขนะครับเห็นแถวแล้วมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ตอนนี้เหงาเลยนะครับเราไม่มียากระตุ้นใดๆเลยอีกคนเมื่อคืนมันกลับแล้วแม่อีกคนเมื่อคืนเนี้ยเนาะ <laughs> อีนักร้องหญิงกับแม่อีสิ